อาจจ,อาจจะเริ่มง่ายๆบาทงทีเราอาจจะไปเซิร์ชในอินเทอร์เน็ตไปค้นว่าเออเราจะสอนอะไรกับเด็กแล้วเอาง่ายๆอ่ะอย่างวิธีการอย่างที่เมื่อกี้พี่บอกว่าเอาอะไรนะการทาโรตีอย่างเงี้ยเด็กเขาคุ้นเคยหรืออาจจะเป็นอาหารก็ได้เรืออออ่องต้มยำต้มยำกุ้งส้มตําอะไรอย่างเงี้ยที่มันง่ายๆแล้วเราก็สามารถดิมอนสเตรตได้มันมันอยู่ที่เรานะคะว่าเราจะดีไซน์คลาสคลาสสูมของเรายังไงแต่จุดมุ่งหมายก็คือหนึ่งอยากใหนก้นักเรียนรู้เรื่องของการ เข้าใจความหมายแล้วก็สามารถเรียนด้วยความอะไรคะความสนุกสนานแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าตรงนี้มีอะไรอีกนะคะเขาบอกว่าเนี่ยอย่างเนอินเฟส1ันเมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะคะว่าในเท็กซ์อ๋อนี่พี่เขาให้เห็นความแตกต่างระหว่างของเท็กซ์เบสยูนิตก็คือในสตาร์ทเตอร์บุ๊กที่ว่าเราดิสคัสอะไรพวกนี้เหมือนพร้อมๆกันนะคะแล้วก็ making a story นี่เป็นนี่เป็น starter textbook แต่นี้ในอ่ะตอนนี้ how to เราเป็นยังไงเขาก็บอกว่า demonstrate a structure activities on uh, naming what you are using ก็คือพูดถึง ingredient s ที่เมื่อกี้เราอธิบายไปนะคะ and exploring what are you doing ก็คือบอกว่าเรากำลังทำอะไร make sure that the student understand what to do at every step อันนี้เืเหมือนกับว่าเราอธิบายขั้นตอนการทำ How To เป็น Step-Step ไปนะคะก็เหมือนทีท่ิฉันอธิบายไัหมดแล้วละคะ่ะก็เดี๋ยวลองดูที่ว่ามีอะไรอีก okay. อันนี้ก็เขาบอกว่าในเฟ n วัน w To You Did The teacher d e m o n s t r a t e and a c t i v i t y The demonstration usually falls into several sections ก็คือการ sequence การลำดับเหตุการณ์ว่าลำดับที่1นึ่ทำยังไงลำดับที่2องทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะ discussing what happened showing students what materials and equipment will be อันนี้เราคุยกันไปแล้วถูกไหมคะเนาะเราก็พูดกันไปแล้วอ่ number t h r ว่า demonstrating by clearly showing the step อันนี้เราก็บอกว่าเออลำดับขั้นตอนว่าทำขั้นที่หนึ่งนะทำยังไงพุทธสมมติเราจะทำแกงต้มซุปอะไรอย่างนี้ต้มเนียก็พุทธจะ water i n t e pot อะไรอย่างเงี้ยเราก็ลำดับไป mm hmm. เดี๋ยวพวกนี้เราได้เจอของจริงนะคะว่าดรคันบลจะสาธิตการทำอะไรสักอย่างน่งให้เราดูนใน phase t ในขั้นตอนที่สองนะคะว่าในท็ x t b o o k เนี่ยเขาให้รีวิวสตอรี ที่เมื่อกี้นี้เด็กมา role play ถูกไหมคะแต่ตอนนี้ถ้าในใน how to ทำยังไงเขาบอกว่า student recount what happened step by step อันนี้คือก็เราก็มาลำดับอีกทีนึงว่าเด็กเข้าใจไหมเป็นการ make sure ว่าเด็กเข้าใจว่าสิ่งที่เราสอนคืออะไรนะคะ step by step practical pract repeat the activity several times until all students can talk about what to do and what the sequence t h s e อันนี้คือเหมือนกับว่าอธิบายช้าๆชัดๆเหมือนกับการย้อนข้อมูลกลับไปว่าเราเช็คทิว่าเด็กเข้าใจไหมว่าเราสอนอะไรไปนั่นเองนะคะแล้วก็ค่อยๆทำๆทำๆไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเข้าใจว่าสิ่งนี้คืออะไรแล้วเราเราก็สามารถสอนสับไปได้ทําได้ทุกอย่างนะคะ,ะอาจารย์คนะนอะไรเนี่ย <laughs> more about phase one and phase two เขาบอกว่า oh, wow. the emphasis emphasis in phase one and two of activities base unit is on meaning what is going on หมายความว่าอย่างที่เมื่อกี้ดิฉันอธิบายว่าทุกอย่างเราต้องได้อะไรคะได้ความหมายว่าถ้าสมมุติว่า,าเรียนแล้วไม่เข้าใจแปลไม่ออกก็มันไม่มีประโยชน์อย่างที่อาจารย์จันเด็ดท่านก็อธิบายสายทตให้ดูว่าทุกครั้ง จะต้องให้ดูเด็กเข้าใจว่าตรงนี้แปลว่าอะไรคำศัพท์นี้คืออะไรนะคะเขาบอกว่า both the teachers and students concentrate on making something cooking or some other interesting activity that must be done carefully step by step if it is to be successful อันนี้ก็เหมือนกับว่าก็ค่อยๆอธิบายทีละขั้นทีละตอนอย่างที่เมื่อกี้ดิฉันพูดไปแล้ว นี้ก็บอกว่า the thing that we have to <c oughs> need to think about carefully before beginning are how to step the first one is what are the steps that must be followed to carry out the activities ก็คือเราจะต้องเรียนรู้ว่า step ไหนบ้างที่เราจะต้องทำเป็นลำดับขั้นตอนก็คือเราต้องทำงานต้องเป็น step step ก็คืออธิบายให้เด็กเข้าใจเป็นขั้นเป็นตอน เช่นนั้นแล้วเด็กก็จะสับสนนะคะ How can I best progress from teacher from teacher demonstrates the activities first one to ก็คือหมายความว่า,าใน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 การทำ how to เนี่ยเราสามารถที่จะทำให้เด็กเนี่ยพัฒนาไปได้แค่ไหนนะคะในขณะที่ในขนันขน้น,ขนตอนที่5เนี่ยเด็กก็สามารถจะเข้าใจความหมายของคำศัพท์อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ว่า the s t u d e n t are ready to negotiate คือเราต้อง make sure ว่าเด็กเนี่ยพร้อมที่จะทำไมคะ negotiate a group takes about the procedure they u n d e r t o o k คาว่าใน,ในขั้นตอนที่3เนี่ยเด็กจะต้องคุยกันใช่ไหมคะว่าเราจะเรมจะ recall ไปแล้วเด็กอะ่ะจะทราบว่าจะทำอะไรต่อไปเนี่ยถ้าเราไม่ make sure ว่าเด็กเราเราไม่รู้ว่าเด็กเนี่ยทำได้เนี่ยเราก็จะต้องอธิบายให้เข้าใจก่อนแล้วเพื่อที่จะไปในขั้นตอนที่3 อย่างเงี้ยค่ะโอเคนะคะก็มันเป็นการอธิบายที่มันเร็วเพราะว่าเวลามันจะจรัดรวปรัดนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราได้เจอของจริงนะคะเดี๋ยวหวังว่าท่านอาจารย์ก็คงจะเข้าใจใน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 การสาังทิตในในโอกาสต่อไปนะคะค่ะขอบพระคุณนะคะคิวสุดดรบอลรุ่งดิฉันฮัลโหลมีคนถามว่าดิฉันแปลว่า ชื่อจริงๆของดิฉันก็คือดบัสเวนะคะดบัสเวมาจากคำว่าดาบทที่เป็นสตรีที่สวยงามอย่างนี้ถ้าก่อนจากกันไปก็ขอให้รักเจเน็ตน,น้อยแต่รักนานๆพี่เป้ามาแล้วอาจารย์คะขั้นตอนที่ทำ How ู o ุ๊ค็กเดอร์พรอมพิบลจะสาธิตแล้วเดี๋ยวเราจะเ,เพิ่มเติมกันอีกเล็กน้อยแต่ตอนนี้นะคะ ดิฉันจะแนะนําท่านวิทยากรประจํากลุ่มอาจารย์ที่ไปนะดิฉนขอ15นาทีเพราะนัดหมายที่พรุ่งนี้ท่านอาจารย์จะได้นะคะเคลียร์อีกนิดนึงว่าท่านอาจารย์จะต้องทํำยังไงแล้วก็หาตัวแทนใครบ้างนะคะท่านไม่ต้องลุกไปไหนนะคะท่านวิทยากรประจํากลุ่มจะเข้านะคะ,ะกรุบวันนะคะ please ดรพรพิพลประสงก่อนนะคะเอาละค่ะทางนี้เลยกรุบผู้อธ uh, ิษฐานศาสตราจารย์ปิดดากรุบสตรีดรพรรุ่งนภา,านะคะกรุบสตรี okay group four uh, dr anik and dr prem body okay and group five janet jackson <laughs> Touch your ears. Please use two hands. o k a สองมือนะคะอ่าที่นี่เวลาไปร้องเป็นเพลงมันออกทัชมันมันไปไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นทัชนะอ่ะ Touch your eyes. Touch your nose. Touch your knees. And touch your toes. And touch your toes. Again. Touch your eyes. Touch your nose. Touch your knees and touch your toes. Touch your ears. Touch your lips. Touch your arms and shake your hips. Clap your hands. Stand your feet. Turn around and take a seat. Please stand. please stand up one two three do the English rock with me ah uh, everybody could you please stand up อาจารย์คะถ้าข้างในไม่สะดวกอาจารย์ออกมาข้างนอกหรือข้างหลังเก้าอี้ก็ได้นะคะเอาออกมาหน้าหน้าเลยอาจารย์ตะเช้าเช้านะคะจะได้เวกลับนะคะบางคนยังไม่ตื่น One, two, three. touch your eyes uh, we will do it slowly okay One, two, three. touch your eyes i put the again One, two, three. touch your eyes again touch your nose uh, we start again One, two, three. touch your eyes again Together, one, two, three. Touch your eyes, touch your nose. Two hands, please. Two hands, touch your eyes, touch your nose, touch your knees. Again, touch your eyes, touch your knees, and and touch your toes, and touch your toes. Should we start again. One, two, three. Touch your nose, touch your knees, and touch your toes again. Touch your eyes, touch your nose, touch your knees. Touch your toes. After that, touch, touch your ears. Touch, touch your arms. We start from touch your ears again. One, two, three. Touch your ears. Touch your lips. Touch your arms. Again. Touch your ears. Touch your lips. Touch your arms and check your hips. Check some. Again. And check your hips. We you start from the beginning. Touch your eyes. One, two, three. Touch your eyes. Touch your nose. Touch your knees and touch your toes. Touch your ears. Touch your lips. Touch your arms and check your hips. One more time. One, two, three. Touch your eyes. Touch your and touch your toes, touch your ears, touch your lips, touch your arms, and shake your hips. We start the new one. Clap your hands. your hands. Again. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Stamp your feet. One, two, three. Clap your hands. Stamp your feet. Again. Stamp your feet. Turn around. Turn around. Ah, we start from. Check. Uh, oh, sorry. Uh, touch your ears. One two. Uh, touch your eyes. One two three. Touch your eyes. Touch your nose. Touch your knees and touch your toes. Touch your ears. Touch your lips. pass your arms and take your hips. clap your hands. Stamp your feet. Turn around. Ah, the new one And take a seat And take a seat Again And take a seat a l turn around my one three w o t Turn around And take a seat Yang-yang-yang-yang Please stand up Thom uh, two hands Thom five Please stand up Please stand up Again Please stand up One two three เราจะให้เด็กชูสูงๆแล้วเราจะดูว่าเออเขาพูดวันนะเขาไม่ใช่เขาทำนิ้วมืออย่างนี้นะวันนะเออได้ดูโอ้วันอ่า one โอเค one do the English rock with me do the English rock with me โอเค do น้องจะเลิกแล้วดิกงอาไรเออเปลี่ยนคนมั่งก็ดีนะ <laughs> ah, one, two, three. Do the English rock with me. Do the English rock with me. Okay, we start from the beginning. Okay, to the end. One, two, three. Touch your eyes, touch your nose, touch your knees, and touch your toes. Touch your ears, touch your lips, touch your arms, and shake your hips clap your hands stamp your feet turn around and take a seat stand up one two three ah, do the english block with me Touch, your... one two three touch your eyes touch your nose touch your knees and touch your toes touch your ears touch your lips touch your arms and shake your hips Clap your hands, stand your feet, turn around and take a seat. Please stand up. One, two, three, do the English rock with me. Touch your eyes, touch your nose, touch your knees and touch your toes. Touch your ears, touch your lips, touch your arms and shake your hips. Clap your hands, stand your feet, turn around and take a seat. Please stand up. One two three, do the English rock with me. Ah, very good. we are going to sing faster. Okay. One two three, touch your eyes, touch your nose, touch your knees, and touch your toes. Touch your ears, touch your lips, touch your arms, and shake your hips. Clap your hands, stand your feet, turn around, and take a seat. Please stand up. One, two, three. Do the English Rock with me. Touch your eyes, touch your nose, touch your knees and touch your toes. Touch your ears, touch your lips, touch your arms and shake your hips. Clap your hands, stamp your feet, turn around and take a seat. Please stand up. One, two, three. Do the English Rock with me. Do the English Rock with me. Do... Okay. Now i Could you please stand in a circle? A circle, only one circle okay around the tables, around the c h a i r sorry only one circle ถึงไหมฮะอาจารย์ลองดูนี่พลังเราท่านท่านรอบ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 น้องนี่ถึงไหมถึงไหมโอเคอ้าวยืนชิดๆกันครับโอเค stand to yeah เอาใกล้ๆกันถึงไหมถึงไหมอาจารย์ดูที่รอบวงลองถึงไหม โอเคเอาน้องมาจากบ้านไม่ได้ใส่รองเท้าเลยเลยบางคนรู้ตัวอะไรนะเปลี่ยนรองเท้าเลยโอเค please raise your left hand like this โอเค like this please raise your left hand like this โอเคอ่ะ we are going to clap เรากำลังจะตบนะคะ Six steps. Okay. So we start with like this. One. Okay. You use your right hand. Clap to your left hand. One. Uh, put palm with one. One. Again. Okay. Okay. One. Two. by Uh your left your right hand. To your left leg. Two. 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 Okay, start from one. One two. one. two. One. Two. And then three. Your right hand to your right leg. Okay. One, two, three. One. Iya, <laughs> gak. เอกี้ที่ฉันนับ3 2 1นั่นหมายความว่านับถอยหลังเพื่อที่จะไมฮะเพื่อที่ start start yes เราล้างใ้ฮะ3 2 1 go งี้ก็ได้ป่าหมายถึงว่าตอนที่เราใช้กันี่เคก็ทำเลยโอเคอ่ะ step ต่อไป1 2 3ทีนี้4ท่านพี่ใช้หลังมือไปแตะกับมือซ้ายของเพือนอย่างงี้หลังมือดันดันขึ้นก็ดันขึ้นอย่างงี้ค่ะน้องขามาทางนี้ค่ะดูนะคะดูตัวอย่าง น้องอ่าอน้องอยู่ก็ได้โอเคดูดูที่ั้นสามคนก่อนนะคะอ่าแล้วจะทำถูกเปล่อเนี่ยนะาวันจทีอาจารย์โจาโเอาอาจารย์ดันขึ้นดันเบาๆนะดันเบาๆไม่ใช่ดันทีเขาแหวนทองแหวนแคดวอ่ะิวัน ส3 4สเต็ปต่อไปหเมื่อกี้โฟยางนี้ฟตบตบเอามือเราขึ้นไปตบมือเพื่อนเบาๆงี้โฟไอ้ใจดิหเบาๆหาแล้วก็อีกครั้างหนึงตบสองข้างอ่าดูใหม่นะวันอ่ะวัน6องิา5ิ้กวันสบ6เบิบหะ วันก็คือตกสองค่ะวันเนี่ย five six ลอง five กับ six ก่อนวันดูดี five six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  เอา four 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 ดันขึ้นนะ four five six four five six four five six okay we start from one two six one two three one two three four five six 1, 2, 1> 2>, 1> 2> 3, 4, 5, 6 1, band, 2, 3, 4, 5, 6 1, 2, 3, 4, 5, 6โอเคมาตกมือกันเล่นทำไมอจารย์ฮะเราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันแล้วก็ปกมือนะคะจังหาะนี้ชื่อเพลงของเราก็คือ The more we get together เมื่อเรามาอยู่รวมกันเราก็อะไรฮะ The happier will be ร้องได้ไหมอ่ะลองร้องพร้อมกันก่อนอย่าเพิ่งตบมือด้วยไปร้องด้วยนะ one two t h r โอ้เพราะมากเลยออกมาจากทุกส่วน The more we get together อ่ะอ่ะลองร้องตามดิฉันด้วยโอเค sing after me the more we get together the more we get together again the more we get together the more we get together all the better to together to get together together at the end one two three the more we get together to together topai the more we get together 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 the more the more we get together, the, à, the more we get together the happier will be the happier will be, the we start from the beginning one two three The more we get together, together, together The more we get together, the happier we'll be again the more Start again. One, two, three. The more we get together, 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 the more we get together, the happier we'll be. For your friends, how will we do For your friends, good, my good, come For your friends, again, for your friends, for your friends, are my friends. For my your face. my face. This, For our your โอเคไอ้ถือไปทำไมเออทำท่าอย่างนี้ไอ้ทำท่านี้บอกพี่ก็เข้าใจเออไอ้เราก็ถือไมจนรามันหอนใส่กันอยู่แล้วเมื่อว่าไม่เห็นหอนเลยโ <ś> อ <überzeug t> okay. เคลรลือเลยเอาไปตบอหกตไปก่อนวันร่วันร์ี่่สองสามส2่ห้า The more we get together, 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 the more we get together, the happier we'll be. For your face are my face, my face are your face, the more. হাজার <laughs>